ามวัดสระวยาง สงขลาฉีเจ้งหู้เตซัมหเปายีตองไซตุย
ครับครับพี่น้องครับ เทศบาลสามสามภาษากับจีนอังกฤษและก็ไทย สามภาษาครับ ให้ข่าวกับประชาคมอาเซียน
เล่นน้ำกับเล่นน้ำ อ่าเนื้อกับกินน้ำก่อน อ่าอาบน้ำสักนิดลาอาบน้ำนิดลาครับอาบน้ำสักหน่อย นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับจะขึ้นพลือ อ้าวครับ ก็เสียงปรบมือทีครับไอ้ กล้องหลีกับกล้องหลีเทศบาลนครสงขลาเทศบาลสามวัดสระวยาง นะครับไล่ทานว่าผมซ่อนพลือนะครับซ้อนกับ YouTube ครับ เอากลองมาตั้งหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ซึ่งแกะทางกับเด็กนะครับผมเองก็ไม่เป็นสิ่งโตเรียนกับเด็กครับ เรียนกับ YouTube นะครับ นายกบอกว่าเปิดหมวกเราไม่เปิดแต่เดี๋ยวเราเอาคว้าทานมาแล้วครับคว้ากรองเอาไอ้บอสไปเอาฝากรองมาลูก นะครับ อ่านะครับแลกก่อนแลกก่อนกินปืนแลกก่อน แลกก่อนอ่าดมดมดมแลกก่อนเอ้ากินปืนดีปะ น้ำหนึ่งเว้ย <laughs> อ่าเคี้ยเลยก่อนกับเคี้ยเลยก่อนยังมู่ไหมนะครับ เลยก่อนยังไม่อ่าไม่อ่าไม่ อ่าได้แล้วได้แล้วตั้งข้างหน้าเลยตั้งตรงนู้นเลยเออนะครับ นายกไหวเปิดหมวกเราไม่เปิดหมวกเราจ่ายคว้ากรองนะครับ นะครับ กินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วใกล้แล้ว นะครับให้กำลังใจลูกๆได้นะครับในฝากรองนะครับอยู่ข้างหน้า ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ เด็กป ห้า นะครับใช้เวลาฝึกหนึ่งปี ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ อ่าครับถึงก็ยังมีศิษย์เก่าครับจบไปหนึ่งรุ่นนะครับก็ยังมารับใช้เทศบาล